ค่ะสำหรับวันแม่ปีนี้นะคะ หนูก็อยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างนะคะสำหรับแรงผลักดันนะคะ ที่ทำให้มีทุกวันนี้นะคะทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ อนาคตนะคะ แล้วก็ขอให้แม่อยู่กับหนูเป็นนานๆค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือหนูรักแม่มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดี จะให้เขาที่ต้องสีชมพู ก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหว เศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพอ ชีวิตก็สู้ต่อกันไป yeah มันเป็นสีชมพูไง เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายจนโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำ เธอหากคนเรายังรักกันดี โลกใบที่มี คงไม่บอบช้ำก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งโลกคงทำไม่ไหว เป็นคนธรรมดาให้ทำอย่างไรหรือว่าคงต้องเอาสติ๊กเกอร์แปะโลกนี้ไว้ ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ เมื่อรักกันมาพอ โลกนี้จึงน่าอยู่เพียงใด
เดี๋ยวแป๊บนึง นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องเมืองกาญจน์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเพิ่งยืนอยู่ในศูนย์การค้าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ต้องบอกว่าอาหารเย็นเนี่ยบางที หลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากจะทานอาหารเบาๆนะคะก็มีส้มตำมีอะไรให้เลือกแต่วันนี้เพิ่งทานพามาทานหนึ่งร้านเป็นอาหารเบาๆเหมือนกัน เรียกว่าโจ๊กท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักไหมคะโจ๊กเนี่ยคล้ายๆข้าวต้มนะคะ แต่ว่ามีมีอาการที่ต้มได้เละมากกว่านิ่มกว่านะคะ แล้วก็บดจะเป็นเนื้อเดียวกัน ที่สำคัญโจ๊กร้านนี้นะคะ ขายมานมนานตั้งแต่รุ่นสมัยคุณแม่ จนกระทั่งตกทอดมาถึงสมัยลูกนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเพิ่งแอบมาทานที่เนี่ยบ่อยมากๆเลย สิ่งที่สำที่อร่อยมากๆเลยนะคือหนึ่งครอบครัวเขาค่ะเขาทำเป็นครอบครัว ซึ่งต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักทำกันเองนะคะ แล้วก็มีอัธยาศัยดังนั้นเนี่ยทำให้มีคนมีความรู้สึกว่าการจะทานอาหารอะไรอร่อยๆเนี่ยสำคัญที่พ่อค้าด้วย แล้วก็ ดูของเขาเนี่ยค่ะสะอาดสะอ้าน ไข่ลวกนี่ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราตามไปดูค่ะ และที่สำคัญพ่อค้าใจดีมากๆเลย นี่นี่รถสีชมพูนะคะเขาชื่อโจ๊กแม่บุญรอดค่ะ
ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อย
สวัสดีค่ะ นี่กำลังโจ๊กกำลังน่าทานอยู่เลยนะคะ ต้องแอบถามนิดหนึ่งว่า ทำไมโจ๊กที่นี่ถึงขายดีกว่าที่อื่น มีเสน่ห์ตรงไหนอะ
สะอาดแต่ก็
อ่า
หมูหมูหมูจะอย่างดีเลยคัดอย่างดีมาเลย
ค่ะ อ่า
อ่า
สิ่งที่เป็นเสน่ห์มากๆของโจ๊กที่นี่สำหรับพึ่งนะคะพึ่งบอกมีความรู้สึกว่าที่อื่นเนี่ยจะเป็นหมูบดซึ่งบางทีเราไม่ได้มีโอกาสเคี้ยวเลยแต่มันละลายมากไป แล้วก็เป็นหมูที่ไม่เป็นธรรมชาติ แต่ที่นี่หมูยังเป็นหมูสับแต่ค่อนข้างละเอียดอยู่ แล้วก็ เขาจะใส่ใจมากๆเลยไม่ว่าน้ำซุปนะคะท่านผู้ชมก็จะเห็นน้ำซุปเนี่ยก็จะมีน้ำใบเตยแล้วก็ใส
ใบเตย
แล้วคุณประสงค์ก็จะทำให้เราทานทุกๆชามเลยนะคะ แล้วที่นี่ สั่งได้เวลาบอกว่าอยากทานขิงเยอะๆนี่เต็มที่เลยใช่ไหมคะไหนบอกบอกหน่อยสิคะว่าราคาโจ๊กที่นี่เท่าไหร่คะ
เต็มเต็มที่เลยครับเพราะขิงหั่นเอง อ๋อเด็กสิบบาทถ้าไม่ใส่ไข่
เด็กสิบบาทสิบบาทนี่ขายได้อยู่เหรอคะ
ถ้าใส่ไข่ก็สิบห้าบาท
ใส่ไข่สิบห้าบาท
แต่ผู้ใหญ่ถ้าไม่ใส่ไข่ก็สิบยี่สิบบาทแล้วก็
อ่ายี่สิบบาท
ยี่สิบห้าบาทใส่ไข่
อืมเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรราคาเป็นกันเองและที่สำคัญนะคะ เมื่อกี้แอบบอกว่าไข่ลวกที่นี่สุดยอด เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะเห็นลีลาการทำโจ๊กสักนิดหนึ่งค่ะ
ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดี จะให้เขาที่ต้องสีชมพู ก็รู้แต่ให้เปลี่ยนทั้งคันคงยังไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์แปะท้ายรถไป ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบชีวิตก็สู้ต่อกันไป yeah. มันเป็นสีชมพูไง
สวัสดีค่ะ มาซื้อบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะติดใจอะไรของที่นี่
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วเข้มข้นสะอาดแล้วก็สั่งได้ด้วย
เข้มข้น ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อกี้สั่งแบบข้นๆเห็นเคยเห็นเอ่อมาซื้อบ่อยๆเงี้ยเคยเห็นพ่อค้าดุบ้างไหม
ค่ะ ค่ะ ข้น ๆให้เด็ก ไม่เคยค่ะ ยิ้มตลอด
อืมมันนี่เป็นเสน่ห์ของที่ร้านนะคะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โจ๊กนี่มาจาก แม่ยายแม่บุญรอดชันแม่บุญรอด แล้วโจ๊กนี่ทำจากข้าวที่ ข้าวหอมมะลิอย่างดี ต้องต้อง ต้องเคี่ยว ต้องปรับปรุงนานต้องเคี่ยวนานหน่อยประมาณสองชั่วโมงถึงจะได้อย่างดีอ่ะแต่ต้องทำให้สะอาดน้ำน้ำอย่างดี ใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดี ไปวันหนึ่งประมาณหนึ่งถังเกือบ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 หนึ่งถัง เคี่ยวโจ๊กประมาณสักสองชั่วโมงเสร็จ ต้องเคี่ยวให้บานจนนั่นเลยพอจะเสร็จไข่วันละ หกแผงหกร้อยแปดสิบฟองประมาณสองร้อยฟองวัน แล้วโจ๊กสีชมพูนี่พอชอบสีชมพูชอบทางบ้านอ่าชอบทางบ้าน แต่ก็ที่บ้านก็สีชมพูหมดทั้งบ้าน <laughs> แล้วก็ชื่อแม่บุญรอดนี่ก็ชื่อ ชื่อคนเก่าแม่เก่าขายมาสามสิบปีอ่ะเพราะตอนเช้าผมก็ทำงานรับราชการด้วย
อ๋อบอกเลย
<laughs> อยู่ทำงานอยู่รับราชการอยู่อัยการจังหวัดกาญจนบุรีแต่ช่วงเย็นก็มาขายของ
อันนี้ถือเป็นรายได้หลัก
รายได้รายได้รายได้หลักเลย <laughs> ค้าขายรายได้หลัก รับราชการก็ทุกวันช่วงเที่ยงก็มาต้มโจ๊กทำเครื่องเอาไว้ ตอนเช้าก็ทำเครื่องเอาไว้ แล้วตอนเย็นก็มาขาย ก็ทำด้วยความสะอาด จริงใจจริงใจต่อ ต่อลูกค้า
ใช่เ
ย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย คือเธอแน่นอน บอกกันได้เลย ที่เคยต้องการประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้เอาแค่ที่เธอมีแค่นี้ได้เลย ใช่เลย คือคนนี้เลย
ค่ะสำหรับร้านโจ๊กแม่บุญรอดนะคะ หาไม่ยากเลยค่ะตรงมาทางตลาดผาสุกนะคะ
ที่รอตั้งนาน
แล้วก็เยื้องห้างทองสีทองสองค่ะก็จะเห็นร้านโจ๊กสีชมพูนะคะ
ที่ใจ ต้องการ ประมาณนี้เลย
ที่เป็นรถนะคะ โดยร้านของเรานะคะจะเปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะคะจนถึงสามทุ่มค่ะ
ใช่เลย สวยขนาดนั้น
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยร้านเราเนี่ยจะหมดตั้งแต่สองทุ่มค่ะ แล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็แวะมาชิมได้นะคะ ทางร้านเรายินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครต่อใครก็เตือนประจำขับรถสีดำมันไม่น่าดู ดวงชะตาจะไม่ค่อยดีจะให้เขาที่ต้องสีชมพู